รอบนี้กูจริงจังครับไอ้สัตว์เล่นให้จบด้วยเอามาผ่านทุกครั้งเล่นไม่จบสักทีเล่นให้จบดีกว่า แหวนหายไปไหนวะ เห็นเราต้องแหวนนี่นะ คนไฮป์ตอนช่วงแรกๆผมไม่มีอารมณ์เล่นว่ะแม่งหมดอารมณ์เล่นตลอดเลย บ้า ยังไม่เล่นตามฉบับภาค2นะ ภาพแตกใช่ไหม <laughs> Oh my gosh ลืมปรับเสียง เกมอะลืมเบาเสียง ตึงตึงตึง แมรี่ เธออยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ฮะ <laughs> เธออยู่ที่เมืองนี้จริงๆกันเหรอ Could you be really ให้เหรอวะ Could you really be in town? เสียงดังเสียงดังมากกูจะไม่ได้ setting เสียงเพลง ตอนนี้กูจะระเบิด ความฝันที่อ๋อไม่ความฝันที่ไม่มีความหลับไหลนั่นคือเหมือนเห็น Silent Hill คุณสัญญาฉันว่าจะไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งสักวันสักวันหนึ่งจะไม่ได้แต่คุณก็ไม่ เออ ตอนนี้ข้าจะอยู่ที่นั่นเพียงคนเดียว สถานที่ที่พิเศษสำหรับพวกเราฉันรอคุณอยู่นะ ตึงดึงดึงดึงตึง ฉันได้จดหมายนั่น เขียนส่งมาจากแมรี่ นั่นชื่อเมียของฉันเอง เป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆ ฉันบอกกับตัวเองอย่างนั้น แมรี่ตาย เมื่อไป3 ปีตั้งแต่3 ปีก่อนแล้ว แล้วทำไมถึงฉันก็ต้องมาหาเธอด้วยล่ะ สถานที่ที่พิเศษอย่างเงี้ย เธอหมายความว่าไงกันนะ เมืองทั้งหมดนั่นเป็นสถานที่พิเศษอย่างนั้นเหรอ หรือว่าแมรี่จะอยู่ที่นั่นจริงๆ เธอมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ รอฉัน ตื่นตื่นกูได้ขยับเลยโอ้โหแล้วเมา <laughs> เมาโคตรโคตรเร็วเลยเราจะ setting แป๊บ ผมค่อยเล่นได้นะไม่งั้นไม่ไหววะ ไม่มีอะไรใช่ไหมกลับเมืองได้กลับบ้านอะ <laughs> กลับบ้านเลยอะ ไม่ต้องหาเมีย มันไม่ชินอะมันต้องใช้เมาส์อะเอ้ยมันต้องใช้คีย์บอร์ดมันต้องใช้คีย์บอร์ดหรือมันต้องใช้จอยมันจะผมว่ามัน จอยมัน smooth กว่าปะวะ แก คือแบบนี่ผมทิ้งระยะเกือบปีไม่เล่นเนี่ยโทษโทษครับ <laughs> ไม่เล่นเกมนี้แล้วนะ รู้ไหมฉันทิ้งแกมาหลายปีมากเลยนะ ฉันจะมาเล่นฉันเล่นแค่ชั่วโมงเดียวเอง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไม่ไหวเลยอะเล่นแล้วเบื่อก่อนเลยง่วง <laughs> แก่ แก่แล้วง่วง เล่นแล้วง่วงทุกวันนี้เล่นเกมไม่ได้เลย จะหลับจะบ้า ไม่ต้องห่วงนะครับทำไมถึงวิ่งรีบวิ่งจัง อ๋อ เล่นวนร่นเกมหลายรอบแล้วก็กลางเกมปุ๊บลืมกดเริ่มใหม่ <laughs> ไม่ถึงกลางเกมต้นเกมอะต้นเกมเลยอะไม่กลางเกมด้วยซ้ำ ต้นเกมต้นเกมจริงๆอะ นี่เกิด e interact ครับนี่เห็นไหมผมเล่นค้างไว้เนี่ย เล่นทับเลย นี่ลืมในเรื่องหมดแล้วว่าไปไหนต่อ เออเหมือนมีคนมา เอาไงวะแบบ grouping อะแบบกระแทกกระบาลอะ แกไปต่อเชิบ ดีจ้ะ มีมอดเปลี่ยนหน้าไหม <laughs> ทำหน้าน้องน้องบางหน่อยไอ้หนึ่งอะน้องนางสวยนะ ประทานโทษนะครับ เออฉันขอโทษจริงๆ ฉันแค่ เฮ้ยโอเค ผมไม่จะให้คุณกลัว แต่ผมหลงอะหลงเหรอ ใช่ใช่ผมกำลังหาเมือง Silent Hill น่ะเออทางนี้หรือเปล่าอะ อืม ใช่ใช่ใช่ นั่นเห็นตรงพื้นหาดตรงนั้นจะมีเส้นทางอยู่ ถ้าไม่พลาดแล้วนะ เออขอบคุณครับ แต่ แต่เธอควรออกไปห่างจากที่นั่นนะ มันเหมือนบางอย่างในเมืองนั้นมัน แปลกอะ แบบไม่ใช่เพราะหมอกหรือว่าอะไรนะ มันอันตรายงั้นเหรอ ก็อาจจะ มันยากที่จะอธิบายแต่ เดี๋ยวผมจะระวังไว้กันแต่ฉันไม่ได้โกหกนะ อ๋อใช่ใช่ผมเชื่อคุณ ฉันไม่สนเรื่องอันตรายอะไรพวกนั้นหรอก ผมจะไปทางอื่น แต่ทำไมอะ ผมมองหา ใครสักคน ใครสักคนที่สำคัญสำหรับผมฉันก็เหมือนกัน ฉันกำลังหาแม่น่ะฉันหมายถึงแม่ใช่ใช่ใช่ฉันไม่ได้เจอเธอนานแล้วฉันอยากเห็นเธอฉันอยากเจอเธอมั่ง แต่ฉันคิดว่า พ่อกับพี่ชายของฉัน มาที่นี่แต่กลับไม่เจอพวกเขาแฮะ ขอโทษที่ สร้างปัญหาให้ ไม่ฉันผมว่าเธอจะหาพวกเขาเจอ ใช่เธอก็เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมมา It's okay I'm getting ignored yeah I wish I knew I wish I knew you wanted me ต่อไงต่อวะ โอ้ sorry นะทุกคน Say to me มันมืดเหลือเกิน Say to me if I wanna but rare if I wanna ฟังก์ชัน Windows แม่งฮะ This day say to me สวัสดีจ้า ใครไม่เอ่ยแถวเนี้ยมันใส่มอนเดินผ่านนะ เหมือนใครวะ ไม่ใช่ เราจะเฮ้ย Silent Hill Lunch ปึกปือปือลงนะ Silent Hill โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก โอ้โหชอจุกส์มาสเตอร์ แม่งกดชิปแล้วแม่งปลดนิ้วก้อยเว้ย <laughs> ไอ้ ว่าจึงเลยคเพ่ โอ้ยโอ้ยแหลกแก้วรถพี่แก้วรถพี่แก้วระไรระมุระมุระมังกะกะกะ No item เอ้ยผมรู้ นี่ไงโหไม่อยากจะโม้ อ้าวยี่ผิดทาง Went to town to get the window fixed, blast the key in the door. เฮ้ กระจกกำลังซ่อมอยู่ Hello มีใครอยู่นะเปล่า เนี่ย ซูม กดกลับ กด I โอเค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  นี่เนี่ย เจ้ยไม่มี <laughs> เราอะ มาแล้วครับ ผมกลัววิดีโอผมมันไม่มีเสียงไปดูวิดีโอตัวเองก่อนละกันว่ามีเสียงหรือเปล่า มานี่ปรับ50แล้วมิกเซอร์ระดับ50มึงคิดว่าจะดังให้กูไหมเกมฮะคิดว่ากูรำคาญเสียงตื้อดึงตื้อดึงมึงไหมปกติกูเล่นปรับเสียงอยู่30ทุกเกมไอ้ห่า ตื้อดึง โอ้ยเสาไฟ เฮ้ยน้องว่ามันสมัยยุคไหนวะ2000ต้นๆเมื่อเกมไม่แปลกหรอกที่มันมีเสาไฟในฮา No parking ตรงนี้ห้ามจอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยกางเกงบั๊กอะ <laughs> มีอะไรจะตื้อดึง ตึงตึง ข้ามได้ไหม ฮึบไม่ได้ Loach Liner บอกว่าอะไรวะลืมแล้ว Roach Runner มึงเห็น Roach Runner ในเนี่ยในที่มันเป็นไอ้นกสีฟ้า นี่ไง โถเข้ามาในเมืองละ เฮ้ยไอ้ชี้ยแมป เจ็ดบาร์ฟูมได้ เจ้ย คุณได้เก็บแมปของทางด้านอะตะวันตกวะเฮ้ย ตะวันตกของบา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 อย่างหนึ่ง โอเคไปไหนดี นี่มันอะไรกันนะครับนี่ ไปดูเสียงแก่เราเดี๋ยวมาใช้ได้ก็ใช้ได้ไปตั้งค่าเสียงก็ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นี่ใช่ไหม Flower Garden celebrating 70 ปี 70 ปีแล้วเหรอมึงเปิดตั้งแต่ปีเท่าไหร่เนี่ยฮะ เปิดเวลา8โมงเช้าถึงกี่โมงวะ 5 PM 5 PM 5โมงเย็นนะ This บ่ายสามวะบ่ายสามดิ เดี๋ยวดูมาละไอ้ห่า นะเดี๋ยวไปเช็ค Q for flip flip 4 4แล้วก็จะ drift อีกแล้ว เป็นไรไม่รู้ อีกแล้ว อีกแล้วแก ทุกรอบ ทุกรอบ เป็นไรไม่รู้ทุกรอบ จะระเบิดแล้วเมาส์กูเนี่ย เมาส์หรือคีย์บอร์ด มิสแคสซันดานะครับ ลูกค้าเนี่ยจะมาในวันนี้ เขาได้สั่ง มา mix ไว้ไอ ระหว่าง มันเป็นช่อดอกไม้ ระหว่างสีแดงสีฟ้า แล้วพยายามที่จะอธิบายเขาว่ามันสิ่งที่โชคร้าย แต่ฉันก็ไม่เป็นสามารถจะช่วยเขาได้บลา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 โอเค มันเรื่องจัดดอกไม้ว่าไอ้สีแดงสีขาวเนี่ยเรื่องโชคร้าย บอกไปแล้วนะคุณลูกค้าคุณจะเอาไปจริงอย่างนั้นเหรอ
What is this?
นี่มันหาอะไรเนี่ย เดอะใช่สวัสดีจ้า มันเป็นออทิสติกเหรอ คุณอยากรู้นะคนนั่งเล่นเกมเงียบๆที่มันมี energy ใหญ่บ้าเอ้ย ใจเอ๋ คือกูต้องไปไหนอ่ะกำลังคิดดูกูต้องไปไหนอะตอนเนี้ยลืมมาด้วยอ่ะ เล่นไงอ่ะไปไหนอ่ะกดเบมเหรอ โอเคไหนดู map สิโอเคแล้วมันเอ๋ยกูอีกแล้วมันหยุดอัดคลิปอีกไอ้ห่า โอ้ยขอร้องอย่าได้ไหมพี่ผมขอร้องละพี่ไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์ไม่ใช่เกมหรอกเป็นความผิดที่กูเองอะคอมมันเดอไปตั้งคอมมานหาอะไร ร้านนี้เขาได้ไหม โอ้ยปิด เปิด ไม่เปิดให้กูด้วยWhat the fuck ชนแม่งหยอกหยอกหยอก โอนหมดนาชีพหาย นี่มัน ฝุ่นPM 2.5ทั่วเมืองเลยนี่หว่า อยากกับกูตอนไปมหาลัยเลยแม่งงี้ได้ไอ้ห่า ไม่ใช่หมายถึงหมอกนะหมายถึงฝุ่นอะ มันโคตรเหมือนอะ ไอ้บ้า ต่อไปไหนอะ ตรงไหนโล่งอะ มีTexas Cafe น่ะตรงนั้นน่ะโล่งไปได้อยู่ ไป Texan Cafe ดีกว่า มันอ่าน Texan ใช่ไหม Texan Texan what the fuck Texas แหละ อะไรวะ แล้วแต่กูมาอ่านรัวๆวะไอ้บ้า นะตรงนี้นะ เอ้าเฮ้ย cutscene เฉย มึงรู้ไหมว่าไอ้เหี้ยนั่นมันไม่ใช่คนอะ มึงก็รู้อยู่
Hey! Wait!
เฮ้ยรอพ่อมึงอะเฮ้ยมึงไปรักเขาหาพ่อมึงเหรอ
Stuff.
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ตามเลยเล่นไว้ ตามเลยเล่นไว้ โอ้ยเสียงดังชิบหายเลยกูเลยไม่ชอบจริงๆไอ้เกมหาเนี่ยเสียงมึงดัง เอ้าไปไม่ได้อะไปได้สิ อ๋อ spacebar คือกระแทกเหรอ โอเค What the fuck is that? What the hell? What the hell? กูจะตกใจอีกแล้วควันออนชิบหาย อย่าอย่าพี่อย่าอย่าต่อยกันผมกำลังไป ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ แม่งผ่านไปกี่รอบต้นช็อต
Hello?
สวัสดีครับสวัสดีคือใจเย็นนะพี่ กูเล่นทีไรกูตกใจทุกรอบเลยเฮียรอบนี้เสียงดังกว่าเดิมอีก Hello? Look around, find your object market your while your curse there's your subject or your traversal and you can see interact. โอเค ถ้าเจอไอ้ ผ้าสีขาวเทปสีขาวเนี่ยมันสามารถ interact ได้นะฮะ เอ้า วิ่งมาสำรวจเลยพี่ พี่เอาผมยัดเข้ามาในนี้เฉย Switch to เหนื่อยเลยไม่ซีสิ เซฟไว้ก่อนแล้วกัน ทางเข้าประตู ทางตอนใต้ ช่วยๆตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มี ตรงนี้ โอ้ ฮิวดิงฮิวดิงฮิวดิงเอ้ยเอ้ย เอ้ยถูกแล้ว อะไรของกูวะ กด V เอ้ยกด V ดูของได้ ไม่ต้องถามนะทำไมถึงถาม กู ไม่ได้เล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดอะผมใช้จอยเล่นอะโทษที จะเทย อ๋อนึกว่าอะไรเสียงนี่เอง Radioactive โอ้โอ้โอ้ Radioactive เออ ผมไม่ได้เสียงหลงนะพี่ อันนี้มาจากอะไรอ่ะ ไอ คนบ้าที่มันต้องโดนไอ้นี่ป่ะวะ ว่าโดนมัดอะ ใช่ไหม โหยไม้เด่นชิบหาย ไม้เด่นชิบหายเลย โอเค
Stay back.
ถอยไปด้วย ถอยไปด้วยถอยไปถอยไปด้วย ถอยไปด้วย เฮ้ยถอยไปด้วย เฮ้ยมันอุ้ยหลบหลบหลบไอ้น้อง โดนกูฟาดโดนกูฟาด โดนกูฟาดโดนกูฟาดโดนกูฟาด โดนกูฟาด
Is this what I saw in the Fog?
เนี่ยที่กูเห็นได้หมอกอะ
Whatever it is, it's not human.
อะไรก็ช่างแต่ไม่ใช่มนุษย์แล้วอะตอนนี้ นะครับ Strings strings string มันทำอะไรได้ เอ้าไอ้เหี้ย อ๋อกด V ค้างเพื่อดูกด V ปกติเพื่อยิวไอ้สลัดผัก โถ่เอ้ย ชีวิตฉัน โอเคเบรกกระจก กูยังไม่ได้จอกเฮ้ย เจม ฉันอยู่นี่ มาที่ ไปที่ไหน ติ่งโฟ ติ่งโฟ ติ่งโฟติ่ง what the fuck ฉันคุณก็รู้ใน Did you know James James ไปที่ไหนวะ something for ปะ James ไม่ James กูหาของก่อน James ไม่ว่าง James ไม่ได้อยู่ในสาย เจ้ยหยอกเถอะ ว่าแบบ
Where are you, Mary?
เธออยู่ไหนนะแมรี่แก๊กเสียงเลย นี่ไงของกูขอบคุณครับ ท้อมีไหม ดู เพเนียนใครจะไปรู้ว่าของมันอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้ แก กูไม่รู้กูซื้อมาราคาเต็มแล้วกูก็ได้แค่3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกูทดเกมไม่จบเลย
Is that?
สัตว์อะไรอะ นั่นไหนอะ นั่นไหนอะ แล้วไอ้นั่นมันคือไอ้ไหนอะ เฮ้ยมึงเห็นแล้วไม่บอกกูอ่ะ อ๋อ บาเนรี่ กดแบบ นี่เราไปที่บาเนรี่ นะครับ เถอะ ไอ้พวกควายที่ไหนมันร้องวะ เจอที่ save ละ เว้ยมองหน้าเหรอพ่อรูปหล่อ แล้วจบแล้ว part ที่เท่าไหร่อ่ะกูเริ่ม part 1ประมาณ10 กว่ารอบแล้วอ่ะแล้วจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ part แรกนะสำหรับ Silent Hills Remake นะฮะจะไม่รู้จะได้เล่นต่อหรือเปล่าไม่รู้จะได้ลงด้วยหรือเปล่านะอัดเตือนสติเลยว่ากูอัดไปแล้วนะเว้ยตัดด้วยไม่ได้มาขี้เกียจไปละบายโชคดี
I am here for you, James. See? I'm real.